เช็คครับ ฮัลโหลครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action กดปุ่มใดก็ได้ โอเค ตัวเลือกนะครับ ขออนุญาตปรับหน้าจอก่อนนะครับคุณผู้ชม อ่ะ ผมขอเล่นนะเป็นระดับปานกลางนะครับผม โอเค แกนเปิด พอดีเล่นค้างเอาไว้แล้วก็ไม่ได้ เล่นอีกเลยครับผม ขอกลับมาเล่นใหม่แล้วกันนะครับ ตามรอยซีรีส์ฮะ The Last of Us Sony Interactive Entertainment เกมโดย Naughty Dog
Tommy, I...
ทอมมี่
Tommy, Tommy, listen to me.
ทอมมี่ ทอมมี่ฟังฉันก่อน
He is the contractor.
เขาเป็นผู้รับเหมา
Contractor, okay? I can't lose this job.
เขาเป็น ผู้รับเหมาฉันจะเสียงานนี้ไปไม่ได้
I, I understand.
ฉันเข้าใจ
Let, let's talk about this.
พรุ่งนี้เช้าค่อยคุยกัน โอเคไหม
We'll talk about it in the morning.
พรุ่งนี้เช้าเราค่อยคุย กัน
All right, good night.
ถ้างั้นฝันดีนะ
Hey.
เฮ้
Scoot.
แบบไหน
Fun day at work, huh?
ทำงานสนุกไหมคะ
What are you still doing up?
ทำไมลูกยังไม่นอนอีกล่ะมันดึกแล้วนะ
Oh, crap, what time is it?
ตายแล้วกี่โมงแล้วเนี่ย
It's way past your bedtime.
เลยเวลานอนแล้วไม่นานแล้ว
Oh.
แต่ยังเป็นวันนี้อยู่
Please, not right now. I do not have the energy.
ลูกรัก พอไม่มีแรงพอสำหรับเรื่องพวกนี้แล้ว
Here.
นี่ค่ะ
What's this?
อะไรเนี่ย
Your birthday?
<laughs> มันเกิดพ่อไง
You kept complaining about your broken watch.
พ่อตะบ่นเรื่องนาฬิกาพังอ่ะ
So I
หนูก็เลยแบบว่า
You like it?
พ่อชอบไหม
Honey, this is...
ลูกรักนี่มัน
It's nice, but I
มันก็ดีนะแต่เพราะ ว่า
think it's stuck.
เพราะว่ามันไม่ เดินอะ
No, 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 no.
อะไรนะไม่นะไม่นะ
Oh, ha ha.
<laughs>
Where did you get the money for this?
ลูกไปหาเงินมาจากไหนมาซื้อล่ะ ขายยาไง
I sell hardcore drugs.
หนูขายตัวแรงๆเลยนะ
Good. You start
อ๋อดีเลย งั้นลูกช่วยผ่อนบ้านได้แล้ว
the money.
สินะ
Yeah, you wish.
ฝันไปเถอะค่ะ นะแล้วช่วงเวลาก็ผ่านไปนะ อ่าโจเอลส่งลูกเข้านอนนะครับผม ลูกของโจเอลชื่อว่าซาร่านะครับผม
Good night, baby girl.
ฝันดีสาวน้อย
Hello?
Sarah,
สำหรับหลานรัก
get your daddy on the phone.
ตามหาพ่อรับสายด่วน
What time is it?
ทอมมี่ เอ๊ะกี่โมงเนี่ย
I need to Dad now.
เอาต้องคุยกับพ่อหลานเดี๋ยวนี้ พอดีมีเรื่อง
Tommy? Hello?
ทอมมี่ฮัลโหล มีเรื่องอะไรวะ มีเรื่อง
What was that all about?
มีเรื่องอะไรกันน่ะ อืม
Oh, dang it.
ว่าจริงเราเอาอันนี้ให้พ่อเลยอ่ะ เป็นเหมือนการ์ดนะฮะ ยินดีด้วย โอเค เปิดได้ไหม อ่า ขออนุญาตอ่านหน่อยนะ พ่อไม่ได้เป็นไดโนเสาร์ต่อล้านปีหรอก ยังนะยัง สุขสันต์วันเกิดค่ะ ถึงพ่อ เอาละนะ พ่อไม่เคยอยู่ด้วยเลย พ่อเกลียดเพลงที่หนูชอบ พ่อเกลียดหนังที่หนูชอบ อย่างเห็นได้ชัด แต่ก็รู้ทำไม พ่อถึงยังเป็นพ่อที่ดีที่สุด ได้ทุกๆปี พ่อทำได้ยังไงกัน สุขสันต์วันเกิดนะพ่อ รักพ่อจากซาร่า ไป โอ้โหโคตรมืดเลย
Dad?
พ่อ อันนี้อะไร อ๋อ อีกห้องหนึ่งนะ เป็นห้อง ห้องน้ำ ขออ่านนิดนึง นิดนึง เป็นข่าวกันเหรอ อืม อ่านนะ เท็กซัส เอ่อ เฮราด ยอดของการเข้ารับ รับการรักษาที่โรงพยาบาล ในพื้นที่นั้นพุ่งสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการ ติดโรคระบาดปริศนา เอฟ ดี เอ เพิ่มรายชื่อ เอ่อ ผลผลิตที่ปนเปื้อน คาดว่าจะมีการเรียกคืนปริมาณมหาศาล คณะกรรมการอาหารและยายังคงตรวจสอบ เอ่อ ผลผลิตที่อาจปนเปื้อน เอ่อ เชื้อราทั่วประเทศต่อไป รายชื่อชุดแรกถูกส่ง เอ่อ ให้กับ เอ่อ ผู้ค้าทั่วประเทศเพื่อแจ้งเตือนผลผลิตที่นำเข้าจากทวีปอเมริกาใต้ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ เอ่อ ขอบเขตได้ถูกขยาย ควบคุมไปยังอเมริกากลางและเม็กซิโกแล้ว อืม ตำรวจนะฮะ เพราะว่า เอ่อ ผู้ ผู้หญิงเสียสติ เอ่อ ฆ่าสามีและคนอื่นอีกสามราย เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าปะทะกับคนร้ายบ่ายวันนี้ จบลงด้วยการนองเลือด ตำรวจได้รับสายด่วนจาก เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผม หลายสายให้ไปยัง เอ่อ เวสต์เลคฮิล จึงรีบ เออ ไปยังเหตุการณ์ฆาตกรรมสยองขวัญนะ โอเค ประมาณนี้ ก็คือมีทั้งข่าว ผลผลิตติดเชื้อ องค์การอาหารและยานะฮะ คอยควบคุม อยู่ แล้วก็มีคุณพ่อคะ
Daddy?
มีคนคอยควบคุมเออไม่ใช่ดิมีคน ก่อกรรม เอ้ยก่อโจรกรรมแต่ฆาตกรรมนะนี่เหมือนว่าเรื่องที่เราได้รับรายงานก่อนหน้านี้พ่ออยู่ที่ไหนเกี่ยวข้องกับโรคระบาดทั่วประเทศพ่ออยู่ไหนเนี่ย เรารับรายงานเหยื่อที่ตกติดเชื้อเออแสดงอาการก้าวร้าวมากขึ้นและเราต้องอพยพทุกคนออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ มีแก๊สรั่วมีเสียงเออาไว้ไว้แล้วมันจากนั้น โอ้ยจะวิ่งอยู่นี่อุ้ยตายแล้ว
What was that?
มันยื่นอะไรอะ กด แอล สาม นะ นั่นไงข้างนอกนี่ไฟไหม้แล้ว
Dad?
พ่อ พ่อหายไปไหนนะเป็นกูกูกลัวเดี๋ยวแต่พ่อเลย
Dad?
พ่อคะ อยู่ข้างล่างกันนะ
What is going on?
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
There's his phone.
โทรศัพท์ของพ่อนี่ว่ะ เอ่อเครื่องนี้มั้งนี่มั้ง
Eight missed calls.
ไม่รับสายแปดสาย
Where the hell are
นายให้ผมไปไหนมาโทรกลับด้วย
Call me on my way.
อืมข้อความจากทอมมี่นะ ก็คือถามทอมว่าหายผมไปไหนมาตอบฉันหน่อย ไอ้โทรกลับหาฉันด้วยเออฉันกำลังกลับฉันกำลังกำลังไปหา กำลังไปหรือว่ากำลังไปหาหาเรา ไม่ทราบเหมือนกัน อืมมีอะไรสักอย่าง ขออ่านหน่อย พ่อจะกลับดึกหน่อยนะรู้สั่งอาหารเองได้เลยไว้เจอกันตอนเช้านะพ่อ
Where is he?
เขาอยู่ไหนเนี่ย บ้านอย่างสวยอะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ แม่งหลอนโน้ตต้นนี้
There you are.
อยู่นี่เองสาระ
Are you okay?
ลูกโอเคไหมอืม
Has anyone come in here?
มีใครเข้ามาในบ้านนี้ไหม
Come in here.
ไม่มีใครจะเข้ามาเลย
Doors, just
อย่ามาเข้าใกล้ประตู
stand back there.
แค่อยู่ตรงนั้นแหละ
Dad, you're kind of freaking me out.
พ่อครับพ่อ หนูกลัวแล้วนะ
What's going on?
เกิดอะไรขึ้น
There's
นั่นมันคูเปอร์
something ain't right with him.
คนพวกนี้แปลกไปเพราะว่าพวกเขาป่วย
Sick.
Sick.
ป่วยอะไรเอ้ย
Jeez. Jimmy!
แม่งเอ้ย
Dad?
จิมมี่พ่อคะลูกรักมานี่มานี่สิ
Jimmy!
จิมมี่
Jimmy!
อุ้ยเฮ้ย
Jimmy, I am warning you!
โอ้โหแม่ง บ้าเอ้ย
You, you shot him.
พ่อยิงเขา
Sarah,
I saw him this morning.
เราเพิ่งเห็นเขาเมื่อเช้านี้เอง
there's something bad going on.
บอกว่านะมีเรื่องแย่เกิดขึ้น
We have got to get out of here. Do you understand me?
เราต้องออกจากที่ นี่พอเข้าใจพ่อไหม
Yeah.
อืม
Tommy, come on.
ทอมมี่เดี๋ยวเข้าโอเค
Where the hell you been?
นายหายหัวไปไหนมา
Going on out there?
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
I got some notion.
ฉันรู้
Holy shit.
มาบ้างแล้วโอ้บ้าเอ้ย
Blood all over you.
เลิกโทษตัวนายเลย
It ain't
ไม่ใช่เรื่องฉันออกจากที่
Just get out of here.
นี่กันเถอะ
Said half the people said they lost their mind.
เขาบอกกันว่าทาง
No.
ครึ่งกูเมืองเนี่ย
Or a parasite or something.
เพราะปรสิตอะไรสักอย่างนี่แหละทำให้คนอาละวาด
You gonna tell me what happened?
Later.
Hey, Sarah.
เมสาร่าเป็นไงบ้างสาวน้อย
How you holding up, honey?
วุ่นวายน่าดูฮะไม่เป็นอะไรค่ะ
Can we hear us on the radio?
เปิดวิทยุฟังได้ไหม
Yeah, sure thing.
ได้ไม่มีปัญหา
Thanks.
ขอบคุณค่ะ ก
Cell phone.
็ ไม่มีมือถือไม่มีวิทยุใช่เราไป ได้สวยเลย
Yeah, we're doing great. A minute ago, newsman wouldn't shut up.
ไม่กี่นาทีแล้วไม่กี่นาทีที่แล้วนักข่าวยังพูดอยู่พวกนั้น บอกให้ไปไหนเขาบอกว่าเออ
Said, uh,
กองทัพ
Army's put up roadblocks on the highway.
กักกันถนนไฮเวย์เป็นเกมที่อ่านหนังสือพิมพ์นะ
No getting into Travis County.
เข้าเขต
You look to get the hell out.
เอาหมายความว่าต้องออกไปทางถนนเจ็ดสิบเอ็ดทางหลวง
Take seventy-one.
Did they say how many are dead?
พวกนั้นบอกว่าตายเท่าไหร่น่าจะเยอะอยู่เจอ ครอบครัวหนึ่ง
Found this one family all mangled inside the house.
และอยู่ด้วยกันในบ้านเลยทำนี่
Right.
โอเคพูดไม่ได้นะเด็กอยู่อะโทษที
Jesus Christ, how did this happen?
พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพวกนั้นไม่รู้อะไรเลย
But we ain't the only town.
แต่เราไม่ใช่เมืองเดียว
First they're saying it's just the South.
ตอนแรก
Now they're going on about the East Coast, the West Coast.
อื ม อืม
Holy hell.
ให้ตายสิ
That's Lewis's farm.
นี่มันฟาร์มของลูอิสโอ้ย
Something's made it.
อ๋อเหมือนท่านจะเอาตัวรอดได้นะโอ้ยขนาดนั้นฉันมั่นใจว่าเขารอดนะ
Are we sick?
เราป่วยไหมไม่ไม่ไม่
Oh, of course not.
ไม่อยู่แล้ว
How do you know?
เขารู้ได้ ไง
It's just uh, people
พวกนั้นบอกว่าเออ แค่คนในเมือง
Didn't Jimmy work in the city?
ชื่อจิมมี่ทำงานในเมืองหรือ
That's right, he did.
ใช่เขาท
We're fine, trust me.
ำเราไม่เป็นไรหรอกเชื่อพ่อสิ
All right.
อืมโอเคก็ได้
see what they need.
ดูกันว่าพวกนั้นต้องการอะไร
You're doing, keep driving.
คิดว่าทำอะไรอยู่เนี่ย
Got a kid, Joe.
ขับต่อไปสิ
So do we.
มันไม่มีเด็กนะ
Room.
โอ้โหแม่งเลย
Keep driving, Tommy.
แม่งเลยโคตรบีบหัวใจ อะ
You've seen what I see.
นายไม่ได้เห็นแบบที่ฉันเห็นไหมเห็นมามีคนอื่นมาด้วย
Someone else will come along.
Should have helped him.
เราควรช่วยเขานะโอ้โห
Oh, this is bad.
แม่งดูดิ
One and their mother had the same damn idea.
We could just backtrack and...
เราถอยกลับอะไรก็ได้นะทีนี้มันบ้ากันโอ้ยตายแล้ว
Thomas.
แม่งเอ้ย
Tommy.
พระเจ้าช่วยหลบไปทำนี่
Holy shit!
บ้าเอ้ยซิมหายแล้ว
What just happened?
แม่งเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
What just happened?
แม่งเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนายเห็นหรือเปล่าใช่เห็นแล้วให้
Yeah?
ตายสิ
Turn here, turn here.
เร็วเลยเร็วเลยโอ้โห
No, no. Come on, people, move!
ไม่นะ ไม่นะ เดี๋ยวกัน หลบไปหลบไปพวกมันวิ่งหนีเลยกันน่ะ
Nothing running from.
Get us out of here.
I'm trying.
พยายามอยู่เราไปทีอ๋อไม่นะ
We can't stop here, Tommy.
เราหยุดอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วนะทอมมี่
Back up there!
ฉันขับคนพวกนี้ไม่
They're behind me too!
ได้
There! There, there!
เอาละครับเอาละครับจับไว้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  ระวังโอ้ย แม่งเอ้ยนึกว่าอยู่ในหนัง หนังไซไฟ
Daddy?
พ่อคะ
Hey.
เฮ้
Hey!
อะไรเนี่ย
Get back, man.
ถอยไปลูกถอยไป
Okay.
ดูสิดูว่าเป็นอะไรกดสี่เหลี่ยมนะ เอ้ย แม่งเอ้ย ทางแม่งให้หมด เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เออทุบแม่งเลย
Dad?
พ่อคะ
Come here, baby. Come here, come on, give me your
พ่ออยู่นี่แล้วลูกพ่ออยู่นี่แล้ว เดี๋ยวส่งมือขึ้นมา
What is it?
เป็นไรไหม
My leg hurts.
How bad?
ขาหนูเจ็บ
Pretty bad.
หนักไหม เจ็บมากเลย
We're gonna need to run.
เราต้องวิ่งหนีแล้วพระเจ้า
Keep us safe.
ผมกันเราที
Hold on tight.
เร็วเข้าลูกกอดพ่อไว้แน่น โอเค อย่าบอกนะ
Daddy, I'm scared.
พ่อครับหนูกลัว
Keep your eyes closed, honey.
โอ้พระเจ้า โอ้ตาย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 
Keep running!
วิ่งต่อไป พวกนั้นกำลังถูกไฟไหม้
Don't look, Sarah.
อย่ามอง
Keep looking at me, baby.
มองแต่พ่อไว้ โอ้ตายแล้ว แม่งเลย
Over there!
ตามทอมไปอะตรงนี้ โอ้ยอะไรวะเนี่ย
Let me get out of this.
เราต้องออกมาจากที่นี่ พ่อสัญญา อะไรวะเนี่ย โอ้โห
Get back! There's too many!
ถอยมาตรงนั้นมีผู้ติดเชื้อ ทางนี้ ทางตรอกนี้
Go!
ไป แม่งเอ้ยบีบหัวใจมากครับ โอ้ แม่งเอ้ย อืมไอ เออพระเจ้าเขาตายแล้ว
Dead! Damn it. We're almost there. We're almost there, baby.
เราจะถึงแล้วเราถึงแล้วลูก
They're getting through the fence!
เพราะมันพยายามพังรั้ว
Keep going! Find your way out!
เราต้องหาทางออกจากที่นี่
Come on!
เดี๋ยวเข้า
Joel!
ไปที่ไปที่ไปที่ โอ้ย
Get to the highway!
ไปที่ไฮเวย์อะไรนะ
Go! You got Sarah!
ไปนายมีซาร่า ใช้วิ่งหนีทัน
Hurry!
Daddy, we can't leave.
พ่อคะเราทิ้งเขาไม่ได้
He's gonna be fine.
ขอไม่เป็นไรหรอก
We're almost there.
เราถึงเราเราเกือบจะถึงแล้ว
They're getting closer.
พวก มันใกล้เข้ามาแล้วอะไรอ่ะ
Dad?
โอ้ยพวกอีเอ้ยแม่งเลย ไม่ทันละอย่าเล่น มาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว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  ขอร้องละขอร้องละโอเค
It's okay, baby. We're safe.
ไม่เป็นไรแล้วลูก รัก
We're safe.
เราปลอดภัยแล้ว
We need help.
ต้องการความช่วยเหลือหยุดนะ
My daughter, I think her legs
และปลดลูกสาวผม หยุดตรงนั้น
Okay.
อะไรวะเนี่ยโอเคเราไม่ได้ป่วย
We're not sick.
Got a couple of civilians in there.
โอ้ละเมืองสองคนอยู่ตรงนี้ขอคำแนะนำด้วย
What about Uncle?
พอครับแล้วอาทอมมี่ล่ะ
Safety and go back.
เราจะพาลูกไปที่ปลอดภัยก่อนนะเราค่อยกลับไปช่วยอาทอมมี่
There's a little girl.
นะครับมีเด็กผู้หญิง
But...
แต่
Yes, sir.
ครับท่าน
Somebody, we've just been through hell.
ฟังนะเพื่อนเราเหมือนเพิ่งผ่านนรกกันมา เราแค่ต้องการ แม่งเอ้ยโอ้ย ดูมึงทำ
Please don't.
ขอร้องอย่านะอืม อื ม
Oh, no.
ไม่นะ
Sarah.
ซาร่า
Move your hands, baby.
ไม่เป็นไร
I know, baby, I know.
พ่อพ่อรู้ลูกพ่อรู้ นี่โคตรมีหัวใจอะ
Listen to me. I know this hurts.
ฟังพ่อนะ พ่อรู้มันเจ็บ
You're gonna be okay, baby. Stay with me.
หนูไม่เป็นไร
All right, I'm gonna pick you up.
เอาละพ่อจะอุ้มลูกขึ้น
Baby, I know it hurts.
พ่อรู้พ่อรู้ลูกเจ็บ
Come on, baby, please.
แล้วได้ยังหนู
Come on, baby.
พ่อรู้ พ่อรู้
Sarah.
ซาร่าโลกมันโหดร้ายกว่าเธอคิดนะ ลูกรัก
Don't do this to me, baby.
อย่าทำแบบนี้กับพ่อสิลูกอย่าทำแบบนี้กับพ่อนะลูกไม่เอาสิ ต่อให้เราไม่โหดร้ายนะโลกมันก็จะโหดร้ายกับเรา ขอร้องอย่าทำแบบนี้ ขอร้องพระเจ้า The Last of Us Part วันนะฮะ
The number of confirmed deaths has passed two hundred. The governor has called a state of emergency.
There were hundreds and hundreds of bodies lining the streets.
Panic spread worldwide after a leaked report from the World Health Organization showed that the latest vaccination tests have failed.
With the bureaucrats out of power, we can finally take the necessary steps to protect.
Los Angeles is now the latest city to be placed under martial law. All residents are required to report to their designated quarantine. Riots have continued for a third consecutive day, and winter rations are at an all-time low.
A group calling themselves the Fireflies have claimed responsibility for both attacks.
Their public charter calls for the return of all branches of government.
Demonstrations broke out following the execution of six more alleged Fireflies.
You can still rise with us. Remember, when you're lost in the darkness, look for the light. Believe in the Fireflies.
โลกวุ่นวายมากนะ ฤดูร้อนนะครับผม อืมพาราดอก ตายแล้ว ยี่สิบปีหลังจากนั้น มันฝันร้ายเลยสิ
I'm coming.
ฉันกำลังไป
How was your morning?
เช้านี้เป็นไงบ้าง
Want one?
No.
เอาไหมไม่ไม่ฉัน ไม่ต้องการ
Well, I have some interesting news for you.
ฉันมีข่าวน่า สนใจมาฝากเธอไปไหนมาเทส
Where were you, Tess?
West End District.
เขตเวสต์เอน
Hey, we had a drop to make.
เฮ้ยเราต้องไปส่งของนะ เรา
We had a drop to make.
เราต้องไปส่งของ
Well, you want to be left alone, remember?
กันนะนายอยาก อยู่คนเดียวจำได้ไหม
So I'll take one guess. The uh,
งั้นฉันขอเดา เออเขาตกลงล้ม
whole deal went south and the client made off with our pills.
เหลวลูกค้า หนีไปพร้อมกับยาของเราแล้วสิไปอย่างนั้นใช่ไหม
Is that about right?
Deal went off without a hitch.
เขาตกลงไปได้สวยไม่สะดุด
Ration cards to last us a couple of months.
ในบัตรอาหาร ไว้กินอีกสองเดือนเลยชิว
Easy.
You want to explain this?
ๆแต่อธิบายนั้นหน่อยได้ ไหม
I was on my way back here when I got jumped by these two assholes, right?
ตอนกำลังกลับมี พวกชั่วสองคนหาเรื่องนะโอเคไหม
And yeah, they got a few good hits in.
พวกนั้นโดนอัดไปบ้างแล้วแต่
Look, I managed.
คืองี้ฉันจัดการไปแล้ว
Give me that.
อันนั้น มา
Are these assholes still with us?
พวกชั่วนั่นยังตามลาเวียอยู่
That's funny.
นั่นตลกแล้ว
Just find out who they were.
อย่างน้อยรู้เปล่า
Yeah, look, they were a couple of nobodies.
ว่าพวกนั้นเป็นใครนี่ตอนนั้นพวกนั้นไม่รู้เป็นใคร
They don't matter. What matters is that Robert fucking Saint
ไม่สำคัญหรอก คือไอ้ระเบิดส่งมันมาระเบิด
Our Robert.
ระเบิดของเราเหรอ
knows that we're after him.
เขารู้ว่าเราตามล่าเขาอยู่
Figures he's gonna get us first.
เขาเราคิดว่า
He's smart.
สายเร็วนั้นมันฉลาดอยู่ไม่
He's not smart enough.
เขายังฉลาดไม่พอ
I know where he's hiding.
ฉันรู้ว่าเขาซ่อนอยู่ ไหน
Kidding you do.
เธอรู้จริงๆเหรอ
Old warehouse in Area five.
โกดังเก่าในเขตห้า
Can't say for how long, though.
ไม่รู้ว่าจะอยู่นานขนาดไหน
Well, I'm ready now.
ตอนนี้ฉันพร้อม แล้วไปเลยไหม
Well, I can do it now.
ตอนนี้เลยก็ได้ อื้อหือสภาพเมืองนะ
The checkpoint's still open.
จุดตรวจ ยังเปิดอยู่
Well, you know, a few hours left until curfew.
อีกไม่กี่ชั่วโมงจะถึงเวลาเคอร์ฟิว แล้ว
You better hurry up then.
งั้นเราควรจะรีบหน่อยสินะ เอาละครับผมก็นาทีนี้นะครับ The Last of Us นะครับผม <laughs> เล่นตามกระแสนะ ใครที่อยากดูหนังก็ ไปกดดูได้นะครับผมทุกครั้งที่ดูผมเล่นเกม มาดูด้วยกันได้นะฮะผมฝากกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe หรืออะไรทุกอย่างนะครับบนช่องติดตามผมว่าจะเป็น TikTok เอ่อ Facebook Ig หรือ YouTube นะครับผมผมขอฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า part หน้านะครับผมพูดเลยว่าไม่นานนะ ผมจะมาอัพคลิปบ่อยๆครับผม see you ครับผม